เริ่มครับ
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่ ครัวกลางนะคะโรงงานผลิตหมูจุ่มสุโขทัยนะคะนี่คือสูตรน้ำซุปที่เราคิดค้นมานะคะ คิดค้นสูตรเองนะคะดูสี น่าทานไหม สูตรนี้ฟ้าประทานนะคะ กระพริบตา สูตรลับ นี่ค่ะสีสวยไหม นี่หมูจุ่มนะคะใสมากนี่น่าทานไหมคะ
ใส่กิ๊กครับ
รับประกันนะคะ ที่เนี่ยสะอาดนะคะแล้วก็อร่อยนะคะเพราะเราใส่ใจทุกกระบวนการผลิตนะคะ เราใส่ใจตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกวัตถุดิบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ใจทุกกระบวนการทำนะคะเราใส่ใจลูกค้าทุกขั้นตอนนะคะ ของเรานี่รับประกันเลยนะคะทานแล้วนี่แบบ เราจะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะคะให้รู้ว่า หมูจุ่มเนี่ย มันจะไปไกลระดับสากลนะคะ ไม่แน่นะคะวันนี้ เราทำอยู่อย่างเงี้ยเราอาจจะอยู่ตลาดหลักทรัพย์นะคะ เราเอาหมูจุ่มเราเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ ใน product ของเรานะคะแบรนด์จุ่มให้นะคะ